ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ หยินปังปังพลัส สมุนไพรสำหรับผู้ชาย อึด แข็ง ทนนาน พร้อมรบในสมรภูมิรัก
สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่างต่อเนื่องสำหรับคนวันพฤหัสนะครับผมเชื่อว่าคนวันนี้ใช้บทวิเคราะห์ ใช้ประสบการณ์ ใช้สิ่งต่างๆสร้างสรรค์แก่ผู้อื่น เพราะคนวันนี้เห็นแก่ผู้อื่นซะเป็นส่วนใหญ่เป็นคนที่ขี้เกรงใจคนเป็นอย่างยิ่งปฏิเสธคนยากครับคืนคำยากครับถ้าตัดสินใจไปแล้วยากที่จะคืนคำ เมื่อท่านก้าวพลาดไปก็จงเดินตามทางของท่านเพราะท่านเป็นผู้ลิขิตดวงชะตาตัวเองไม่มีใครในโลกใบนี้ สามารถไปลิขิตดวงชะตาท่านได้นอกจากตัวท่านเองครับ ผมขอกล่าวเช่นนี้เพราะคนวันนี้ไม่ชอบให้ใครมาสอนครับแต่ผมกำลังจะถ่ายทอดศาสตร์ศาสตร์หนึ่งครับซึ่งหายไป200กว่าปี และเป็นหลักสถิติทั่วไปของโหราศาสตร์ครับ ที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และจริงหรือไม่ให้ท่านวิเคราะห์เอาเองครับปีนี้ดาวเสาร์ครับ เห็นไหมฮะมีรัศมีการโคจรที่แตกต่างไปจากปีอื่นครับ และดาวศุกร์ยังคงมีอิทธิพลความสวยงามครับหล่อเหลาเอาการเป็นสตรีก็แต่งตัวขึ้นพอสมควร สะดุดแก่เพศตรงข้ามครับเป็นที่หมายปองของบุคคลทั่วไปเพราะท่านกว่าจะก้าวมาถึงขั้นนี้ได้ไม่ธรรมดาครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายครับสำหรับคนวันพฤหัสในวัยนี้ครับท่านเหนื่อยครับท่านให้คนอื่นโดยที่ไม่ได้อะไรกลับเลยท่านลองคิดดูครับสิ่งเหล่านั้นย้อนกลับถึงท่านมากน้อยแค่ไหนครับ และวัยที่ท่านขึ้นเช่นนี้ครับ41 42 43และ44ปี ที่เกิดปัญหาขึ้น และขณะเดียวกันที่ผมกำลังจะวิเคราะห์ หลักตำแหน่งของดวงดาวในดวงของคนวันพฤหัสในวัย45ปีนี้ ผมอยากให้ท่านวิเคราะห์และพิจารณาใช้วิจารณญาณให้มากๆนะครับเพราะดาวดวงนี้ส่งผลให้ท่าน แข็งขึ้นทางด้านอารมณ์ครับการพูดการจาไม่ค่อยมีหางเสียง ตัดสินใจยากที่จะคืนคำเป็น10เท่าครับ ชอบอยู่คนเดียวครับไม่ชอบให้ใครมาจู้จี้จุกจิกครับ ถ้าใครเอาใจนี่รักตายเลยครับนั่นคือเหตุผลอย่างหนึ่งที่ท่านเบื่อคนที่บ้านครับไม่ว่าจะเป็นสตรีและบุรุษ ย้อนกลับไปนะฮะผมบอกให้ท่านมองย้อนกลับไป ถ้าท่านไม่มีสตังค์ผมย้ำอีกครั้งนะครับใครจะรักท่านครับนอกจากคุณพ่อคุณแม่ครับ หันกลับไปมองครับ มีบุรุษและสตรีท่านนี้ครับที่คอยเอาอกเอาใจท่านตั้งแต่เล็กยันโตครับและไม่เคยขอท่านแม้แต่สลึงเดียวครับและคนวันนี้บอกได้เลยว่า ไกลจากบุพการีแน่นอนครับในวัย 45 ปีท่านอาจจะหลงระเริงในเรื่องของการทำงาน และการสร้างเนื้อสร้างตัวครับแต่ถ้าท่านลืมที่มาทุกอย่างจะกลับไปสู่ที่เดิมและเช่นเดียวกันครับ หากท่านลืมที่มาในช่วงของชีวิต คู่ชีวิตท่านเป็นอย่างไรหันกลับไปมองครับอย่ามองข้ามเขาไปครับเพราะตลอดระยะเวลาท่านจะใช้ชีวิตกับเขาปี2ปีก็ตามแต่ท่านได้ตัดสินใจแล้ว ท่านเป็นครูบาอาจารย์คนครับระวังจะถูกดูถูกดูหมิ่นจากผู้อื่น ถ้าท่านประคองการใช้ชีวิตไม่ดี นี่คือแบบฉบับครับ หลังฉากได้ไหมครับมันเป็นเรื่องของท่านครับแต่อย่าแสดงหน้าฉากให้ได้เห็นคนวันนี้เก็บอารมณ์ดีครับ แต่ปีที่ผ่านมาครับจะถูกจับได้ฮะแล้วท่านไม่ชอบให้ใครมาจี้แล้วฟังให้ดีนะฮะสำหรับคนปีอื่นถ้าสามีหรือภรรยาตัวเองเป็นคนวันพฤหัสอย่าไปจี้ใจดำเขาครับเพราะเขาคิดได้ด้วยตัวเขาเองครับอย่าไปสอนอย่าไปสั่งเขาครับมันจะเกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคนเราผิดได้ก็ต้องแก้ได้ครับให้อภัยซึ่งกันและกันครับนี่คือบทบัญญัติ ที่บอกเอาไว้สำหรับโลกใบนี้ครับทุกสิ่งคือการให้อภัยครับมันไม่เหมือนเดิมก็จริงครับแต่ท่านต้องทำให้เหมือนเดิมครับเพราะสุดท้ายของชีวิตท่านจะเอาอะไรไปไม่ได้เลยครับตัวตนก็เป็นตัวตนของตัวเอง ผมถึงถ่ายทอดเป็นวิทยาทานเช่นนี้ครับคนวันพฤหัสไม่ต้องพูดถึงดวงมากมายนัก ผมวิเคราะห์ครับและให้ท่านคิดเอาเอง ปีนี้ครับหนักหนาสาหัสครับวัย 45 ปีมีเรื่องของการถูกปล้นด้วย ในเรื่องของเงินที่สลบลงต่ำมากที่สุดในรอบของอายุจรในเรื่องของการเอาเปรียบครับปีนี้ค่อนข้างสาหัสพอสมควรครับ และก็คนในบ้านจากไปครับบ้านร้อนครับผมบอกได้เลยว่าปี 45 ปี หรือเขาเรียกกันว่าเบญจเพสแต่ผมเรียกว่าดาวเกตมันขึ้นอยู่กับตัวเขา ปีนี้แก้อย่างนี้ฮะ บริจาคโลงศพและฟอร์มาลีนทวีคูณเลยนะครับมุ่งหน้ามุ่งตาทำแต่บุญนะฮะ ถวายฟอร์มาลีนครับให้กับพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ เพื่อไปทำกิจของสงฆ์ครับสำหรับศพที่ไม่มีญาติครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้อื่นครับโดยเฉพาะคนชราหรือคนที่ใกล้เสียชีวิต ยกตัวอย่างเช่นวัดพระบาทน้ำพุ นะครับไปเลยครับบริจาคโลงศพครับฟอร์มาลีนครับแจ้งจุดประสงค์เข้าไปนะครับเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไปดูครับ ว่าชีวิตของบั้นปลายของคนที่ใกล้จะตายเป็นเช่นไร อย่าเดินข้างหน้าจนลืมข้างหลังครับเพราะการก้าวข้างหน้าของท่านอาจจะเกิด อุบัติเหตุทางด้านชีวิตก็เป็นได้ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังตามคุ้มครองท่านอยู่แต่ท่านไม่รู้จักดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือเกินข้อศอกของตัวเอง ผมพูดเช่นนี้เพราะมีตำแหน่งของดาวดวงหนึ่งครับดาวศุกร์ที่ควบคุมดวงชะตาของท่านอย่าวอกแวก ถ้าท่านสร้างกุศลหรือยังไม่เกิดก็ดีครับสร้างกุศลตามที่ผมบอกครับนี่เป็นวิธีการแก้ดวงฮะ หลักวิชาการฮวงจุ้ยทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับวางต้นไม้3ต้นผมย้ำเลยนะครับ ติดไฟดวงหนึ่งครับอย่าปิดหรี่ด้วย dimmer ครับ ผมให้ท่านติดด้วยสีชมพูครับปีนี้ วางต้นไม้สีแดงเป็นดอกกุหลาบสดๆมุมนี้วางรูปคู่วางพรมสีแดงครับ เท่านี้เป็นการปรับแก้สนามพลังในทิศนี้ อย่าไปทุบอย่าไปลื้ออย่าไปเจาะเป็นเด็ดขาดเพราะท่านจะกระทบในเรื่องของตำแหน่งพลังงานถ้าพุ่งมาทิศนี้ท่านจะมีปัญหาในเรื่องของข้อต่อเอ็น ทำให้ท่านมีปัญหา อาจจะเป็นเกาต์ก็เป็นได้อักเสบก็เป็นได้ครับช่วงหน้าครับ46 ปีอย่าพลาดครับท่านต้องตามต่อนะฮะแล้วอย่าพลาดเด็ดขาดสำหรับดวงคนวันพฤหัส46 ปี กับผมอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
มะเขือเผา นกเขาหลับ ลังเร็ว ไร้ลีลา เฉื่อยชาทางเพศ กระชับพื้นที่แต่ไม่สำเร็จ ปฏิเสธการรบ สยบคู่ต่อสู้ไม่ได้ ยินปังปังพลัส ปรับรักให้พร้อมรบ สมุนไพรบำรุงร่างกายที่เข้าใจคุณผู้ชายอย่างตรงจุด ยินปังปังพลัส สูตรต้นตำรับจากจีนแผ่นดินใหญ่ บวกกับสมุนไพรอันทรงคุณค่า ด้วยส่วนผสมที่ลงตัว ผลิตโดยเจ้าของสูตรที่ส่งออกมากที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย เข้มข้นอัดความฟิตมาเต็มพิกัดทุกเม็ด ยินปังปังพลัสจัดให้ เพียงเม็ดแรกคุณก็ประทับใจ บอกกับใครไม่ได้ คุณต้องลองด้วยตนเอง ตงกัดอาลี หรือปลาไหลเผือก ของขวัญจากพระเจ้าที่เหล่าท่านชายไม่ทราบมาก่อน สารสกัดจากรากปลาไหลเผือกทำให้เกิดการถึกตัวทางเพศ โดยช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวดีขึ้นทำให้มีความคงทนในการมีเพศสัมพันธ์ได้นานขึ้น เจ้าโลกและอัณฑะจะมีการเพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตั้งถังเช่า บำรุงไต เสริมภูมิคุ้มกัน และพลังชีวิต แก้อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่และความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย โสมจีน บำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพทางเพศ บำรุงระบบไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น และช่วยเพิ่มปริมาณอสุจิ ลดการเสี่ยงโรคเบาหวาน ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง หญ้าเขาแพะ บำรุงไตระบบขับถ่าย เสริมสมรรถภาพทางเพศ อบเชยจีน แก้อาการอวัยวะเพศไม่แข็งตัว อาการหลั่งเร็ว บำรุงหัวใจ แก้อาการปวดปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน กวาวเครือแดง บำรุงสมอง บำรุงร่างกาย แก้อาการอ่อนเพลีย รักษาอาการผมร่วงให้ดำเงางามเหมือนเดิม เสริมสมรรถภาพทางเพศ ปาเก๊ก บำรุงเลือด เสริมการทำงานของไต และเสริมกำลังของเส้นเอ็นให้แข็งแรงขึ้น เพิ่มความฟิตให้ปึงปังของท่านชาย กระตุ้นเลือดให้หมุนเวียนได้ดีขึ้น เหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง ยินปังปังพลัส เป็นสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติ 100% ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ปลอดภัย ไร้สารตกค้าง เรียกความฟิตพิชิตมังกรหลับปลุกให้คืนชีพ ฟิตปังเหมือนมังกรสู้ฟัด พร้อมรบในสมรภูมิรักอย่างเต็มพลัง อึด แข็ง ทนนาน ทานหยินปังปังพลัส 1 กระปุกบรรจุ 30 แคปซูล ราคา 1,900 บาท สนใจสั่งซื้อโทร